ทานหมดลดโลกร้อนไปกับพวกเราทีมคาร์บอนออนซอน เย้
สวัสดีครับ พวกเราทีมคาร์บอนออนซอนวันนี้พวกเราจะพาไปทำความรู้จักกับกิจกรรมทานหมดลดโลกร้อนกันครับ เพื่อนๆทราบหรือไม่ครับว่าตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1800 มีการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศเป็นผลมาจากการกระทำของมนุษย์ สาเหตุหลักเกิดจากการปลดปล่อยแก๊สเรือนกระจกสู่ชั้นบรรยากาศที่มากขึ้น เช่นคาร์บอนไดออกไซด์มีค่าศักยภาพในการทำให้เกิดโลกร้อน 1 เท่า และแก๊สมีเทน มีค่าศักยภาพในการทำให้เกิดโลกร้อน 21 เท่าของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ครับ พวกเราจึงได้ดำเนินกิจกรรมทานหมดลดโลกร้อนขึ้นมาเพื่อช่วยโลกของเราครับ สำหรับกิจกรรมของเรามีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อศึกษาศักยภาพการผลิตแก๊สชีวภาพจากขยะอาหาร 2. เพื่อคำนวณปริมาณการปลดปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จากขยะอาหาร 3. เพื่อสร้างความตระหนักและลดขยะอาหารครับ
กิจกรรมของเราประกอบด้วย 1. เก็บข้อมูลปริมาณขยะอาหารเป็นเวลา 10 วัน
2. คำนวณค่าคาร์บอนฟุตปรินท์ครับ
3. วัดค่าศักยภาพในการผลิตแก๊สชีวภาพค่ะ 4. กิจกรรมคาร์บอนเครดิตการ์ดครับ
จากการเก็บข้อมูลปริมาณขยะอาหารเป็นเวลา 10 วันพบว่ามีปริมาณขยะอาหารเฉลี่ยเท่ากับ 21.29 กิโลกรัมต่อวัน และปริมาณขยะอาหารหลังกิจกรรมรณรงค์มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 19.44 กิโลกรัมต่อวัน ซึ่งมีปริมาณลดลง 1.85 กิโลกรัมต่อวันครับ หลังจากที่ได้ข้อมูลปริมาณขยะอาหารแล้ว เราจะนำมาคำนวณหาค่าการปลดปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์หรือคาร์บอนฟุตปรินท์ครับ โดยการนำปริมาณขยะอาหาร Activity Data คูณกับค่าคงที่ Emission Factor ดังสมการครับ พบว่าค่าการปลดปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ก่อนกิจกรรมรณรงค์มีค่าเท่ากับ 27.68 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์ต่อวัน และหลังกิจกรรมรณรงค์มีค่าเท่ากับ 25.27 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์ต่อวัน ซึ่งมีปริมาณลดลงถึง 2.40 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์ต่อวันครับ อย่างไรก็ตามปริมาณการปลดปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่ลดลง เป็นผลมาจากปริมาณขยะอาหารที่ลดลง ซึ่งอาจเกิดจากการตระหนักถึงผลกระทบของขยะอาหาร หรืออาจเกิดจากประเภทของอาหารและจำนวนของนักเรียน ในช่วงเวลาการเก็บข้อมูลที่แตกต่างกันครับ จากการคำนวณคาร์บอนฟุตปรินท์แล้ว พวกเรายังได้ดำเนินการวัดศักยภาพในการผลิตแก๊สชีวภาพ ในสภาพไร้ออกซิเจนอีกด้วยครับ จากการหมักขยะอาหาร 250 กรัมในสภาพไร้ออกซิเจน เป็นเวลา 12 ชั่วโมง พบว่าศักยภาพในการผลิตแก๊สชีวภาพหรือ Biogas Potential เท่ากับ 91.67 มิลลิลิตรครับ จากการค้นคว้าข้อมูลการประเมินศักยภาพในการผลิตแก๊สชีวภาพ ถือได้ว่าเป็นแนวทางในการจัดการขยะอาหารที่ปลดปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์น้อยที่สุด เมื่อเทียบกับการจัดการแบบฝังกลบหรือทำปุ๋ย นอกจากนี้การหมักขยะอาหารในสภาพไร้ออกซิเจนนั้น มีศักยภาพในการผลิตแก๊สมีเทนได้มากถึงร้อยละ 50-70 ซึ่งเป็นพลังงานเชื้อเพลิงทางเลือกที่มีประสิทธิภาพครับ ตอนนี้ก็ถึงกิจกรรมสุดท้ายของพวกเราแล้ว ที่จะได้นำข้อมูลที่ศึกษามาทั้งหมด มาสื่อสารสร้างความเข้าใจสู่สาธารณะ กิจกรรมนี้มีชื่อว่ารณรงค์สร้างความตระหนักเรียนรู้คาร์บอนเครดิต เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสิทธิที่เกิดจากการลดปริมาณการปลดปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์หรือแก๊สเรือนกระจกสู่สิ่งแวดล้อม สามารถนำมาเปลี่ยนให้มีมูลค่าซื้อขายกันได้ โดยการสะสมแต้มคาร์บอนเครดิตการ์ดเพื่อลุ้นรับรางวัลครับ
จากการดำเนินกิจกรรมทำให้เราได้เรียนรู้และเข้าใจการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลก
ได้เป็นส่วนหนึ่งในการลดการปลดปล่อยแก๊สเรือนกระจกค่ะ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมชีวิตประจำวันเพื่อโลกใบนี้
และกิจกรรมของพวกเราก็ยังเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาที่ยั่งยืนตอบโจทย์ SDG ข้อที่ 4 และข้อที่ 13 ค่ะ
ทานหมดลดโลกร้อนกันนะคะ เย้